สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
ดูแลสัตว์เลี้ยงของท่านด้วย TPI BioPet ช่วยไล่แมลง เห็บ หมัด และขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆ ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวค่ะ รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวจะนำเนื้อหาสาระความรู้ความเป็นมาเป็นไป เกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวในวิชาโหราศาสตร์ ดาราศาสตร์ และศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกันละไม้คล้ายคลึงกัน มาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา 6:30 น.ถึง 7:30 น.ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิค่ะ วันนี้สุริยคติการตรงกับวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 จันทรคติการตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น 7 ค่ำเดือน 9 ปีฉลู โทศก จุลศักราช 1382 ค่ะ วันนี้ก็มีอาจารย์มาร่วมสนทนาด้วยหนึ่งท่านนะคะ เป็นสุภาพสตรีค่ะ เราพบเจอกันเป็นประจำนะคะ ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของราศีกุมค่ะคนราศีกุมจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอเชิญอาจารย์กลิ่งนะคะ อาจารย์เอมิกาสุทธินันท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
วันนี้ก็เชิญอาจารย์มาร่วมนะคะ
ค่ะ
ร่วมสนทนาแล้วก็ให้ข้อมูลให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคนราศีกุม
ใช่ค่ะ
ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันนะคะ ก็มาทราบตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้าวันนี้กันสักหน่อยค่ะ ตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้าวันนี้นะคะ พระอาทิตย์สถิตที่ราศีกรกฎนะคะ อยู่ที่ 9 องศา 39 ลิบดานะคะ อยู่ในกลุ่มดาวปูนะคะ ได้มาตรฐานเป็นมหาจักรค่ะ ถัดมาค่ะก็เป็นพระจันทร์นะคะ สถิตอยู่ที่ราศีกันนะคะ กลุ่มดาวหญิงสาวถือรวงข้าวนะคะ พระจันทร์อยู่ที่ 28 องศา 44 ลิบดานะคะมาตรฐานได้ตำแหน่งราชาโชคค่ะ ถัดมาค่ะที่ราศีธนูนะคะ กลุ่มดาวคนโก่งคันธนูค่ะ ก็ยังมีพระเคราะห์ร่วมและกุมกันก็คือพระฤหัสบดีและพระเสาร์นะคะ พระฤหัสบดีอยู่ที่ 28 องศา 38 ลิบดาค่ะ มาตรฐานได้ตำแหน่งเกษตร แล้วก็พระเสาร์อยู่ที่ 28 องศา 52 ลิบดานะคะ อยู่ร่วมและกุมกันนะคะ สนิทองศาทีเดียวนะคะ ถัดมาค่ะที่ราศีมีนนะคะ กลุ่มดาวปาคู่ค่ะ ก็ยังมีพระอังคารร่วมและกุมกันกับพระเกศนะคะ พระอังคารอยู่ที่ 26 องศา 2 ลิบดานะคะ มาตรฐานได้ตำแหน่ง จุลจักรค่ะ ส่วนพระเกศอยู่ที่ 4 องศา 2 ลิบดานะคะ พระเกศเป็นวิญญาณธาตุค่ะ อยู่ธาตุน้ำเนี่ยก็จะได้มาตรฐานหรือกำลังที่น้อยที่สุดนะคะ เทียบเท่าก็ได้ตำแหน่งนิดนะคะ ถัดมาค่ะที่ราศีเมษนะคะ กลุ่มดาวแพะ กลุ่มดาวแกะนะคะ ยังมีมฤตยูอยู่ที่ 21 องศา 53 ลิบดานะคะ มฤตยูเป็นอากาศธาตุค่ะ เวลาอยู่ธาตุไฟเนี่ยกำลังมากมายเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าคุณภาพดาวเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มแข็งมากที่สุดนะคะ คุณภาพเทียบเท่ากับมหาอุดเลยนะคะ คือสูงส่งมากกำลังมีมากนะคะ ถัดมาค่ะที่กลุ่มดาวโคนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ก็ยังมีพระศุกร์นะคะ อยู่ที่ 24 องศา 21 ลิบดานะคะ มาตรฐานได้ตำแหน่งเกษตรค่ะ ราศีสุดท้ายราศีที่มีดาวคือราศี มิถุนนะคะ ก็ยังมีพระเคราะห์ร่วมและกุมกันก็คือพระพุธแล้วก็ราหูนะคะ พระพุธอยู่ที่ 28 องศา 57 ลิบดามาตรฐานได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ ส่วนราหูอยู่ที่ 2 องศา 23 ลิบดานะคะ ได้นิดของอุจจาภิมุขแล้วก็ได้ปกิณกะโชคค่ะ ก็เป็นตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้าวันนี้นะคะ ที่เราจะพูดคุยกันนะคะ
ค่ะ
ก็ คุยกันเรื่องวันนี้ดาวเคราะห์นะคะ ดาวเคราะห์แล้วก็ดาวฤกษ์ด้วยนะคะ ดาวฤกษ์ก็คือดาวที่ คงที่นะคะ ไม่เคลื่อนนะคะ ไม่เดินทางนั่นเองนะคะ อยู่ตรงไหนตรงนั้น แต่วันนี้นะคะ เชิญอาจารย์กริ่งมานะคะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับคนราศีกุมค่ะ
ค่ะ
คนราศีกุมใจจดใจจ่อแล้ว กว่าจะถึงราศีเรานี่โอ้นานเหลือเกินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เหลือนานนะคะเราก็มาทราบโดยคร่าวๆนะคะ
ค่ะ
เรามาทราบโดยว่าเราจะทราบได้ยังไงว่าเป็นคนราศีกุมนะคะ ทราบได้2อย่างยังไงบ้างคะอาจารย์กริ่ง
ค่ะ อันดับแรกก็จะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีกุมนะคะลัคนาราศีกุมเนี่ยจะได้จากเวลาเกิดนะคะนำมาคำนวณหาจุดลัคนานะคะที่เรียกว่าเป็นจุดที่แคบที่สุดที่บ่งบอกความเป็นตัวตนคุณได้มากที่สุดนะคะ
ค่ะ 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 อันนี้ถือว่าเด่นสุดเลย
ส่วน ใช่ค่ะอันนั้นละเอียดสุดค่ะ
ค่ะ
ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือชาวราศีกุมนะคะ
ค่ะ
ชาวราศีกุมเนี่ยคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะจนถึงวันที่ 14 มีนาคมอันนี้โดยประมาณนะคะค่ะคือผู้ที่มี ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีกุมค่ะอันนี้เรียกว่าเป็นชาวราศีกุมค่ะอาจารย์ค่ะ
นะคะ ค่ะแตกต่างกันที่ดาวพระอาทิตย์กับจุดกำเนิดนะคะ จุดกำเนิดเนี่ยก็คือได้จากเวลาเกิดคุณจะเกิดวันไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าผูกดวงมาแล้วปุ๊บเนี่ยคุณสถิตราศีกุมลัคนาเนี่ยคุณก็ดูได้เลย
ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญก็เรียกว่าสำคัญทั้งหมดแต่ว่าเป็นส่วนที่เล็กที่สุดแคบที่สุดแล้วก็มีความแม่นยำสูงที่สุดด้วยนะคะโอ้นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์กริ่งก็เลยบอก คราวนี้เราก็จะมาทราบบุคลิกท่าทางนะ ถ้าเราเจอกับคนราศีกุมเนี่ยเราจะสังเกตได้แบบไหนอย่างไรคะอาจารย์กริ่งคะ
ค่ะ
คือลักษณะบุคลิกท่าทางเขา
บุคลิกท่าทางนะคะอันดับแรกเนี่ยสัญลักษณ์ประจำราศีก่อนนะคะสัญลักษณ์ประจำราศีเนี่ย เป็นรูปผู้ชายเป็นคนแบกหม้อน้ำนะคะอาจารย์หม้อน้ำแล้วก็เทท่าทางเนี่ยเทแล้วก็มีน้ำไหลลงพื้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่า น้ำที่ออกมาเนี่ยเป็นน้ำที่ให้สำหรับมวลมนุษยชาติคนราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่ใจดีค่ะอาจารย์ชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบทำเพื่อคนอื่นมีน้ำจิตน้ำใจดีค่ะ
อืม อา เพราะฉะนั้นเรามีเพื่อนราศีกุมเนี่ยเราโชคดีนะราศีกุมนะคะใจดีมีจุดพิจารณาต่อไป
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ธาตุประจำราศีค่ะธาตุประจำราศีเนี่ยเป็นธาตุลมแต่เป็นธาตุลมแบบสถิระราศีนะคะอาจารย์คือคนธาตุลมเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ค่ะ ค่ะ อา
คล่องแคล่วว่องไวแล้วก็มีปฏิภาณไหวพริบค่อนข้างดีแต่นี้อาจจะมีคือไม่ได้คล่องแคล่วมากเท่าคนที่เป็นจรราศีนะคะอาจารย์คือยังมี
ค่ะ
ทำไม่ได้คิดปุ๊บทำเลยคิดปุ๊บทำเลยก็จะมีความคิดแล้วก็วางแผนด้วยนะคะ
อา
ในส่วนของดาวประจำราศีค่ะอาจารย์
ค่ะ
ราศีนี้พิเศษหน่อยค่ะ
พิเศษหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะมีดาวประจำราศีถึง3องค์นะคะ
อ๋อเป็นราศีเดียวที่มีดาวเยอะ
ค่ะ
มากนะคะ
ใช่ค่ะเยอะมากค่ะ
เราก็ต้องดูทุกองค์เลยนะคะดูทุกองค์แต่ว่า
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรา พิจารณาไป
พิจารณาไปนะคะเป็นยังไงบ้างคะอา
ใช่ค่ะพิจารณาไปทีละองค์ค่ะเดี๋ยวเอาดาวองค์แรกก่อนละกันนะคะดาวองค์แรกเนี่ยพูดถึงดาวราหู
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นดาวประจำราศีก่อนดาวราหูเนี่ยทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่ารักพวกพ้องนะคะใจกว้างใจถึงใจถึงพึ่งได้นั่นแหละค่ะอาจารย์ค่ะอันนี้คือชาวราศีกุมนะคะแล้วก็ดาวองค์ถัดไปเนี่ย
อืม จ้ะ
เป็นดาวเสาร์ค่ะเพราะอย่างที่บอกนะคะดาวเสาร์เนี่ยก็จะเป็นเขาจะมีเป็นเจ้าบ้านทั้งสองเรือนใช่ไหมคะทั้งราศีมังกรแล้วก็ราศีกุมด้วยค่ะ
ค่ะ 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 ดั้งเดิมเขาเป็นเจ้าของบ้านอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ใจดีเพื่อนมาปุ๊บแบ่งบ้านให้ครึ่งหนึ่งนะคะเป็นยังไงคะเสาร์
ใช่ค่ะ แบ่งบ้าน มี เพื่อนหลายคนเลยมาอยู่หลาย
<laughs> อ๋อมีเพื่อนหลายคนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ดาวเสาร์เนี่ยเขาถึงเป็นคนที่รอบคอบชอบวางแผนนะคะแล้วก็ค่อนข้างละเอียดละออแล้วก็คิดละเอียดรอบคอบเนี่ยแหละค่ะอาจารย์
อืม ค่ะ
แล้วก็ดาวอีกองค์หนึ่งคือดาวมฤตยูมฤตยูเนี่ยชอบอะไรแปลกๆชอบคิดค้นชอบทำอะไรใหม่ๆฉะนั้นถึงบอกว่าชาวราศีกุมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีบุคลิกหลายๆอย่างที่ดูบางทีก็อาจจะดูแบบเอ๊ะดูเป็นคนมีบุคลิกหลายๆอย่างที่บางอย่างดูขัดแย้งกันเหมือนกันนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าชาวราศีกุมเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นคนที่เป็นอัจฉริยะค่ะ
อืมนะคะอา
ใช่ค่ะ คือความอัจฉริยะเนี่ยบางคนดูแล้วแบบโอ้คนนี้ดูฉลาดจังเลยแต่ก็จะมีความเพี้ยนเจือปนนิดหน่อยค่ะ
อืม
ฉะนั้นถึงบอกว่าความอัจฉริยะมักจะมาพร้อมกับความเพี้ยนค่ะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นนะคะบุคลิกท่าทางนะคะโดยเพิ่มเติมก็คือแบบคนราศีกุมเนี่ยเป็นราศีธาตุลมสถิระราศีแล้วมีดาวหลายองค์นะคะเพราะฉะนั้นคนราศีกุมเนี่ยดูง่ายๆมันก็จะมีธาตุลมเนี่ยจะมี3ธาตุจรราศีสถิระราศีและทวิภาวะราศีราศีนี้เป็นสถิระเพราะฉะนั้นลักษณะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
ความคิดเนี่ยธาตุลมบ่งบอกในเรื่องของความคิด คนราศีกุมจึงเหมาะกับทำงานเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มคนนะคะ ในเรื่องของมูลนิธิ ในเรื่องของอาสาสมัคร ในเรื่องของจิตอาสา เพราะว่าเป็นคนใจดีรอบคอบอย่างที่อาจารย์บอกนะแต่ราศีกุมเนี่ยราศีนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นราศีของดาวคือใจใหญ่ใจโตรักพวกพ้อง
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
มัน จะออกในแนวแบบทำอะไรเพื่อมวลมนุษย์เพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมซะมากกว่าส่วนตัว เพราะเนี่ยคนนี้เลยเป็นคนที่ฉลาด แบบไม่เปิดเผยตัว เช่นแบบ ฉลาดเขาก็ไม่บอกว่าเขาฉลาดโง่เขาก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาโง่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นคนวางตัวที่ดีนะแต่จุดเด่นของคนราศีกุมเนี่ยแน่นอนว่าใจถึงพึ่งได้อย่างที่บอกแล้วก็เป็นคนที่
ใช่ค่ะ
ความคิดความอ่านเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากนะถ้าเราเจอคนราศีกุมเนี่ยแน่นอนเลยให้เขาเป็นผู้นำไปเพราะคนนี้วางแผนดี
ใช่ค่ะวางแผนเก่งวางแผนแบบดาวเสาร์แล้วก็คิดพลิกแพลงอะไรเหมือนดาวมฤตยูนะคะอาจารย์อย่างที่บอกอืมค่ะ
อืม อ่า อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย คนนี้เป็นคนอัจฉริยะอย่างที่นะคะอาจารย์กริ่งบอกนะเพี้ยนเพี้ยนแปลกๆแต่เก่งนะคะคนนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงเขาจะรูปร่างไม่หล่อไม่สวยแต่ก็นะ ถ้าเรานึกถึงความเก่งเราต้องนึกถึงเขานะคะ
ใช่ค่ะ อย่างอัจฉริยะอย่างกาลิเลโอเนี่ยก็เป็นชาวราศีกุมนะคะอา
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีกุมเป็นคนเก่งนะจะบอกให้แต่เพียงแต่บางทีเรากว่าจะเจอความเก่งเขาเนี่ยเราต้องแบบสัมผัสกับเขารู้จักเขาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงจะเห็นว่าเขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคนราศีกุมนะคะ
ใช่ค่ะต้องใช้เวลาค่ะใช้เวลาค่ะ
ใช้เวลานะคะ อันนี้เราก็ต้องดูต่อไปว่าราศีกุมช่วงนี้เป็นยังไงเนื่องจากดาวราศีกุมเนี่ยมี3องค์แต่ส่วนมากส่วนใหญ่เลยส่วนใหญ่ณปัจจุบันนะคะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะดูที่ดาวเสาร์
ใช่ค่ะ ค่ะ
พอเลื่อนลงมาปุ๊บปัจจุบันเดี๋ยวนี้เขาค่อนข้างที่ไปดูที่ราหูกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะก็จะพิจารณาจากราหูเป็นหลักนะคะอาจารย์
ราหูเป็นหลักคือมองอะไรปุ๊บราศีกุมเขาจะมองที่ ราหูก่อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตามไปดูดาวของเขาก่อนเลยไหมว่าตอนนี้เขาสัมพันธ์อะไรอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือสนใจอะไรอยู่เราเห็นแล้ว
ค่ะ
ราหูตอนนี้สถิตอยู่ที่ราศีมิถุนนะคะอยู่ในภพที่5เป็นยังไงคะอาจารย์กริ่ง
ค่ะ ราหูอยู่ในภพที่5ภพปุตตะภพปุตตะเนี่ยความหมายของภพเรือนเนี่ยคือปุตตะหมายถึงลูกหลานปุตตะหมายถึงความยินดีบุตรบริวารเรื่องอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นความรักครั้งใหม่ก็ได้ค่ะอาจารย์
อืม อืม
คือฟังแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะคะตอนนี้แสดงว่าตัวของชาวราศีกุมเนี่ยค่อนข้างไปสัมพันธ์กับเรื่องอะไรใหม่ๆนะคะค่ะ
อ่า นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องตรงนี้ก็เลยการคิดริเริ่มอยากจะทำอะไรใหม่ๆเพื่อตัวเองนะคะเพื่อบุตรบริวารแต่ดาวประจำตัวเวลาไปอยู่ที่เนี่ยต้องบอกว่าเสน่ห์ของคนราศีกุมเนี่ยเขามีเสน่ห์ที่แปลกเฉพาะตัวนะคะของคนเฉพาะราหูนะคะเขาจะมีกลิ่นกาย
ค่ะ ค่ะ อืม
ต้องบอกว่ากลิ่นกายพิเศษของเขา คือคนอื่น
กลิ่นกายเฉพาะตัวใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
เป็นกลิ่นเฉพาะเราไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนที่มีกลิ่นตัวไม่ดีนะแต่ว่าเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาคือเขาจะเป็นคนที่มีกลิ่นพิเศษของเขา
ค่ะ อืม
ถูกตาต้องใจและอย่างจะบอกว่าเข้าเรื่องเลยเขาจะเป็นคนที่มีคนชอบเขาเยอะ
ค่ะเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะอาจารย์
นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเลยบอกตรงนี้ปุ๊บก็เลยลิงก์กับเมื่อกี้ที่อาจารย์กิ่งบอกว่าความรักครั้งใหม่คนราศีกุมเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเรียกว่าเจ้าเสน่ห์ได้เลยอย่าไปพูดถึงรูปร่างหน้าตา
ค่ะ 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 ค่ะ
ถึงเธอจะไม่หล่อเธอจะไม่สวยแต่เธอดูดีมีเสน่ห์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาใครอยู่ใกล้เธอเนี่ยจะสนใจเธอมากเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าช่วงนี้อาจจะมี
ค่ะ
อะไรใหม่ๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ถือว่า
ใช่ค่ะ
ต้องดูแล้วกันนะคะดูสถานภาพตัวเองนะคะว่า
ค่ะ
เป็นยังไงนะคะถ้าโสดอยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะอยู่ในช่วงจังหวะเลือกได้นะคะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะแต่ว่า
ค่ะ ไม่ได้อยู่องค์เดียวค่ะอาจารย์ <chuckles>
ใช่ กำลังจะเข้าเรื่องเลยว่าให้อาจารย์กริ่งเสริมตรงที่ราหูอยู่ร่วมพุธ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ราหูอยู่ร่วมพุธเนี่ยค่ะก็ต้องบอกเลยบอกว่าช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องถ้าสมมุติมีการทำพันธสัญญาหรือเอกสารสัญญาใดๆเนี่ยต้องระวังเรื่องความผิดพลาดทางเอกสารสัญญาแล้วก็ ระวังเรื่อง การที่เราจะไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครอันนี้ก็ต้องระวังค่ะการใช้คำพูดต่างๆค่ะอาจารย์ค่ะ
นะคะเพราะว่าอาจารย์กริ่งก็เลยบอกว่าการที่ดาวประจำตัวของเราเนี่ยอยู่เนี่ยเราต้องดูด้วยว่าคราวนี้อยู่ร่วมกับพุธไงพุธอันธพาลวิวาทราหูเป็นการอยู่ร่วมกันกับคู่ศัตรูนะคะ
ค่ะ
อาจารย์กริ่งเลยบอกว่าให้เตือนไว้แต่ว่าพุธคือดาวเอกสาร
ค่ะ
เอกสารสัญญาคำพูดความคิดเนี่ยคืนนี้ดาวพุธปกครองอยู่
ใช่ค่ะ
เอกสารก็ดาวพุธความคิดคำพูดก็ดาวพุธและมาตรฐานดาวพุธเป็นเกษตรค่ะ
ค่ะ
แสดงคุณมีจริงๆนะคะ
ค่ะ
และอย่างเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วย
ใช่ค่ะเจ้าเรือนมรณะมรณะหมายถึงจบจากตายนะคะอาจารย์มรณะหมายถึงเรื่องเก่าๆหรือว่ามรดกก็ได้ช่วงนี้ถ้าเกิดใครมีเรื่องมรดกอะไรที่กำลังรอค้างๆรอเคลียร์อยู่สงสัยน่าจะลำบากหน่อยค่ะช่วงนี้ค่ะ
ก็ง่ายๆก็ระวังเรื่องคดีความกฎหมายระวังเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลเอกสารเป็นพิษนะคะอันนี้เป็นคำพูดติดปากเอกสารเป็นพิษหมายถึงว่าการมีปัญหาในเรื่องของเอกสารที่จะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นำมาซึ่งเรื่องของการฟ้องร้องนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะอันนี้ก็เราดูตอนนี้นะคะแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ดูอีกอย่างว่าตอนนี้เนื่องจากดาวประจำตัวตอนนี้ไปอยู่กับคู่ศัตรูแล้ว
ใช่ค่ะ
ไปดูดาวองค์อื่นพอจะช่วยเหลือได้บ้างไหม
ดาวองค์อื่นนี่เราจะต้องไปหาใช่ค่ะ
คือดาวประจำตัวเนี่ยดาวราศีกุมเนี่ยจะมีหลายองค์มาก
ใช่ค่ะ
นะคะ คราวนี้เราดูว่าตอนนี้ดาวราหูเนี่ยไปอยู่เนี่ยไม่ค่อย
เจอคู่ศัตรูละ
คือภพเนี่ยภพดี
ค่ะ
ริเริ่มดีทำอะไรดีแต่ว่าไปอยู่กับดาวเราก็ต้องดูว่าอยู่แล้วเจ้าของบ้านเขาเต็มใจไหมอันนี้ไปอยู่แบบ
ไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นะคะอาจารย์ <chuckles> ใช่ค่ะ
เราเข้า ใช่ อยู่กันไปทะเลาะกันไปเหมือนเราอยู่กับ ไม่อยากอยู่แต่ก็ต้องอยู่ไงเพราะฉะนั้นเราก็ดูนะว่าเราก็ต้องไปดูภพดีๆก่อน
ค่ะ อืม
ดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวอีกหนึ่งดาวนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ในภพเรือนที่ดี
อา
อยู่ร่วมและกุมกันอีกกับดาวใหญ่ด้วย
ค่ะ
พฤหัสกุมเสาร์อยู่ในภพที่ 11 นะคะ
ค่ะ
อยู่ในภพลาภะภพดีเรือนดีนะเป็นดาวประจำตัวอีกหนึ่งนะคะแล้วก็อยู่ร่วมกันนะคะแล้วดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตรด้วย
อืม
จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่เดี๋ยวกลับตามชมช่วงหน้าค่ะ